สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับเซลล์หนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 นะคะ อยู่แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนี่เองนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะ ลูกค้าติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0933892888 เบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะ เปิดให้ add ไลน์หรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถนะคะ ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะมีตัวรถน่าใช้ 1 คันมาแนะนำให้ลูกค้าชมกันนะสำหรับตัวรถขายดีของบริษัทเราเลยก็ว่าได้นะคะเจ้าตัวนี้เลย Toyota Altis 1.6 ตัว G ปี 2017 คันนี้ตั้งขายนะคะอยู่ที่ 439,000 บาทนะคะเลขไมล์อยู่ที่ 160,000ปลดรถปลดระวางนะคะรถปลดระวางหน่วยงาน บอกเลยนะคะคันนี้รถสวยนะรถสวยไมล์แท้ไมล์เดิมโครงสร้างเดิม ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ รายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ minor change มาเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียม กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียม2เส้นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวดวงไฟนะโคม เดิมจากโรงงานนะ เป็นดวงไฟแบบ multi-reflector แล้วก็มีไฟ daytime นะด้านหน้าตรงนี้พร้อมกับไฟเลี้ยวนะอยู่ในโคมเดียวกันแบบนี้เลยนะดูโฉบเฉี่ยวมากๆนะช่องลมด้านล่างเป็นสีดำนะคันนี้เลขทะเบียน 3791 ถัดมานะคะ ถัดมาเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กเดิมนะล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นล้อ two-tone น็อต5รูนะคะแล้วก็ คันนี้เนี่ยได้ยางนะคะเป็นยางเนคเคนนะเป็นยางเนคเคน นี่ รหัสยาง 205/55 R16 รู้สึกว่าคันนี้เนี่ยจะได้ยางสัปดาห์ที่ 11 นะคะ ปี 2021 ยางเนี่ยถือว่ายังใหม่นะคะสัปดาห์ยางยังใหม่อยู่นะ แล้วก็ในส่วนของตัวช่วงลงช่วงล่างของเขานะคะไม่มีสนิมนะซุ้มลงซุ้มล้อก็ เดิมๆไม่มีสนิมนะ เครื่องแน่นๆนะคะเครื่องแน่นๆ ถัดขึ้นมาเป็นในส่วนของตัวกระจกมองข้างสีดำสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่อยู่ข้างกระจกแบบนี้นะคะแล้วก็คันนี้เนี่ยยังไม่ได้ติดฟิล์มให้นะคะลูกค้าท่านใดออกรถกับหนูเล็กติดฟิล์มให้เลยฟรีไม่พอแถมน้ำมันไปให้ด้วยนะคะแถมน้ำมันให้ด้วย เดี๋ยวในส่วนของโปรโมชั่นแล้วก็ของแถมต่างๆเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันท้ายคลิปนะคะ รายละเอียดตัวรถต่อเลยนะคะ ในส่วนของตัวขอบกระจกก็ตกแต่งโครเมียมมาให้ด้วยนะคะเพื่อความสวยงาม คันนี้ลูกค้าได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ ตัวประตูมือเปิดเนี่ยจะเป็นสีดำและ ตกแต่งด้วยตัวโครเมียมนะคะ พร้อมกับตัวรับสัญญาณกุญแจ keyless ตรงนี้ ด้านหลังนะคะคันนี้ฝากระโปรงท้ายนะคะ คิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียมเช่นกันนะตัว คิ้วฝากระโปรงเขาเนี่ยโครเมียมมันจะกินเข้ามาในดวงไฟแบบนี้เลยนะแล้วก็ดวงไฟเป็นดวงไฟ LED โคมเดิมจากโรงงานนะโคมเดิมแท้จากโรงงาน ตัวอักษรนะคะ Corolla Altis นะ 1.6 ตัว G อยู่ครบทุกตัวนะด้านล่างไฟเบรกทับทิมมีให้เรียบร้อย สวยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะสำหรับคันนี้เนี่ยภายใน จะได้เป็นสีเบจนะจะได้เป็นสีเบจนี่มันจะเป็น two-tone นะระหว่างสีดำกับสีเบจแผงประตูเป็นสีดำมีตัดเล่นสีเบจแล้วก็มือเปิดจะเป็นโครเมียมแบบนี้ทั้งอัน ปุ่มเซ็นทรัลล็อกด้านขวาแบบนี้นะคะสภาพตัวรถถือว่า ใช้ได้นะสวยเลยนะคันนี้น่าใช้เลยนะโครงสร้างเขามาเดิมๆนะ รถทุกคันของทางเรานะคะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะคะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้สีเดิมนะคะไม่กลับสีหัวน็อตไม่มีรอยขยับไม่ใช่รถแท็กซี่เอามาเปลี่ยนสีอย่างแน่นอนนะ นี่ จุดเม็ดอาร์คนะให้ลูกค้าดูนะคะว่าสีเราสีเดิมเลยแล้วก็ตัวเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะลักษณะตัวเบาะนี่ก็คือ ยังเต่งนะยังเต่งยังตึงแล้วก็ไม่มีแตกรายงานะสวยงามนะ คันนี้นะคะลูกค้าได้เป็นตัวปุ่ม Push Start ไปเรียบร้อยนะคะกระจกปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ บริเวณคอนโซลด้านบนสีดำนะแล้วก็มีการตัดสีเบจไว้ด้วยตรงกลางนะเครื่องเสียงนะคะเครื่องเสียง อัลติสเนี่ยเขาก็จะเป็นมาตรฐานนี้เลยนะมีช่องสำหรับใส่แผ่นนะเชื่อมต่อ USB AUX มีให้แล้วก็แอร์จะเป็นแอร์แบบอนาล็อกนะแอร์อนาล็อกปรับได้4ระดับด้วยกันตัวเกียร์เป็นแบบออโต้ CVT นะฐานเกียร์สีดำ ขอบฐานเกียร์สีเงินนะสวยๆ และในส่วนของเบาะนั่งแถวหลังนะคะเบาะนั่งแถวหลังตัวเบาะนะคะเช่นกันเลยนะลักษณะของตัวเบาะสีเบจไม่มีคราบนะคะไม่มีคราบฝังลึกแล้วก็ลักษณะของตัวหนังเขาเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ตัวเบาะไม่ยุบไม่ย้วยนะคะฟูๆแบบนี้เลยนะ นี่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ บอดี้ภายในเขาดูกว้างนะนี่แล้วก็มีที่สำหรับเสียบชาร์จไฟให้นะคะเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์นั่นเองนะ2จุดด้วยนะ นี่ และในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะคะ โครงสร้างนะคะฝากระโปรงท้ายบอกเลยว่าฝาท้ายเดิมฝาหน้าเดิมนะรายละเอียดของตัวสีต่างๆนะคะหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยไขออกมานะไม่มีรอยไขรอยเปลี่ยนนะคะ เดิมๆมาเลยนะนี่ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ ไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะ ไม่เคยถูกชนหนักจากด้านหลังมาอย่างแน่นอนนะช่องเก็บสัมภาระก็กว้างนะคะ แล้วก็เราก็มีอุปกรณ์ให้ครบนะคะยางอะไหล่ล้ออะไหล่นะคะ เป็นล้อกระทะถุงมือ เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบถ้วนนะคะ มีให้ครบถ้วนเลย อุปกรณ์พร้อมนะคะทำความสะอาดให้พร้อมนะคะ สปาเครื่องภายในภายนอกดูแลเรื่องของเหลวภาษีพรบดูให้นะ คันนี้นะคะรองรับน้ำมัน รองรับน้ำมันนะคะ ได้ถึง E85 นะ E85 กันเลยทีเดียวนะโซฮอล์91 นะคะ มาถึงในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องขนาด 1,900 ซีซีเป็นเครื่อง ขออภัย 1,600 ซีซีนะคะ เป็นเครื่อง Duo VVTi 4 สูบเรียงแถวแบบนี้นะคะ ลักษณะตัวเครื่องนะคะ ฝาครอบเครื่องเนี่ย อยู่ในสภาพที่ยังใหม่นะคะ มีฝาครอบเครื่องให้ตัวเครื่องอยู่ตำแหน่งเดิมนะ เครื่องเดิมคัสซีเดิมนะคะ ไม่มีรอยรั่วเยิ้มน้ำมันไหลออกมา สวยๆ น่าใช้นะคะ มีการตรวจสภาพตรวจเช็คคุณภาพนะคะของตัวเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างหัวน็อตนะคะ แก้มซ้ายนะคะคานหน้านะคะหัวน็อตไม่มีรอยหมุนนะคานหน้ายังอยู่ตรงๆ มีหมายเลข3ตรงนี้นะคะ เดิมๆ นะคะ น็อตแก้มขวานะคะ ไม่มีรอยหมุน ฝากระโปรงนะฝากระโปรงเดิมนะคะตัวสติกเกอร์มกณจุดนี้นะคะ อยู่ตำแหน่งเดิม แผ่นกันความร้อนนะยังใหม่ แล้วก็ในส่วนของ ตัวปั๊ม Toyota นะคะ การันตีความเดิมให้อีกหนึ่งข้อนะคะ ว่าคันนี้เนี่ย ฝาหน้าก็เดิม ฝาท้ายก็เดิมนะ มาเลยเดิมๆทั้งคัน ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัว Altis 1.6 ตัว G ปี 2017 นะคะ คันนี้ราคาดีด้วยนะคะ ราคาเพียง 439,000 เท่านั้น มาพร้อมกับตัวเลขไมล์นะคะ 167,000 นะคะ คันนี้นะบอกเลยว่าเครดิตดีลูกค้าฟรีดาวน์เลย หรือไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้นะคะ จัดยอดได้เต็มๆล้นๆ และตอนนี้โปรโมชั่นขับฟรี 90 วันมีอยู่นะขับฟรี 90 วันมี ส่งฟรีรถสไลด์มี หรือโปรช่วยผ่อน 6 เดือนก็มีนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากออกรถกับหนูเล็กติดต่อหาหนูเล็กได้เลย 0933892888 นะคะ อย่าลืมเบอร์นี้ add ไลน์ได้ หรือลูกค้าท่านใดอยากจะเข้ามาดูรถก็โทรติดต่อเข้ามาได้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามไว้หน่อยนะ กดกระดิ่ง 2 ทีกริ๊งกริ๊งนะ เวลาที่เราอัปเดตคลิปวิดีโอเนี่ยลูกค้าจะได้เห็นกันจะได้เข้ามาดูมาชมเผื่อลูกค้าท่านใดมี plan อยากจะออกรถติดต่อหาหนูเล็กเลยนะ ของแถมมีให้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ